ก็ตัวปูนซีเมนต์ไทยนะครับหรือผมอาจจะเรียกตัวย่อ SCC นะ ตัวของกำไรโทษทีไตรมาส 3เนี่ยออกมาเป็นขาดทุน669ล้านบาทนะครับก็เป็นการพลิกขาดทุนทั้ง Year Year QQ นะไอ้ทรงที่ออกมาขาดทุนเนี่ยทรงเนี้ยไม่ได้ผิดไปจากที่เราและตลาดคาดหรอกแต่มันตัวเลขอาจจะออกมาเยอะกว่าที่คาดหน่อยเพราะว่า
ครับ
Stock Loss ค่อนข้างเยอะนะครับ อาจจะมีคำถามว่าทำไม Stock Loss มันเยอะจังมันมาจากว่าในไตรมาส 3เนี่ย SCC มีการเปิดโรงผลิตลองซอนหรือ LSP นะครับในเวียดนาม ขึ้นมาใหม่นะครับ รันเต็มเลย 90% นะครับแต่ตอนขายเนี่ยขายได้แค่ 60% เพราะว่า ตัวราคาเม็ดพลาสติกในตลาดเนี่ยมันค่อนข้างแย่ในไตรมาสที่3เพราะว่าแรงกดดันของความกังวลสงครามการค้านะครับ การเก็บสต็อกเนี่ยเก็บน้อยผู้ซื้อก็ชะลอการซื้อเพราะยังกังวลความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจก็ทำให้ราคาเม็ดพลาสติกเนี่ย มันค่อนข้างต่ำนะฮะทำให้ บริษัทก็พิจารณาแล้วว่ามันไม่คุ้มที่จะเร่งผลิต90แล้วขายทั้งหมดเลยก็มีเก็บของไว้ด้วยนะครับไอ้ตอนเก็บของเนี่ยพอปลายงวดราคามันยังลงต่อเนี่ย
อืม
ก็เลยทำให้ต้องมีการ mark loss เกิดขึ้นอันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็ต้องเรียนตามตรงว่ามันเป็น
อืม ครับ
non cash นะมันยังไม่ได้ขายแต่อยากจะมองให้มองอีกมุมหนึ่งว่า ถ้ามันตอนนี้ราคาเม็ดพลาสติกมันยังไม่ฟื้นคือถ้ามันต้องขายแล้วจริงๆเนี่ย มันก็คือ loss ที่จะเกิดขึ้นจริงๆนั่นแหละนะครับแต่อย่างไรก็ตามไอ้ตรงเนี้ยเรามองว่ามันน่าจะสะท้อนไปในราคาบ้างเพราะช่วงตั้งแต่ตลาดแล้วเรา preview มาเนี่ยราคามันลงมาระดับหนึ่งนะครับน่าจะสะท้อนปัจจัยนี้ไปแล้วนะ เราเลยมองเป็นแค่ slightly negative สำหรับตัวเลขขาดทุนที่ออกมาเยอะกว่าคาดนิดนึงตรงนี้นะครับทีนี้มาสั้นๆว่าแล้วไตรมาส 3ที่ drop Q on Q drop เพราะอะไรก็ธุรกิจปิโตรเคมีเป็นตัวหลักเลยนะครับ spread ลงเพราะว่าสงครามการค้าที่ผมเรียนเมื่อกี้ มี NRV loss มีค่าใช้จ่ายในการเปิดโรง LSP ประมาณเกือบๆ300ล้านนะครับพวกนี้เป็นสาเหตุหลักที่ฉุดลงนะครับปัจจัยยิบย่อยก็จะเป็นเรื่องของซีเมนต์ อยู่ใน low season ปริมาณขายมัน drop ลงนะครับแล้วก็ไม่มีปันผลโตโยต้าเข้ามาหนุนในไตรมาส 2นะครับ
อืม
ภาพนี้จะดีขึ้นในไตรมาสที่ 4เพราะว่าธุรกิจซีเมนต์ก็ออกจากฤดูฝนนะการก่อสร้างมันก็ทำได้ดีขึ้นเพราะว่าไม่ต้องรอฝนและก็ก่อสร้างกันได้เต็มที่นะการใช้ซีเมนต์ก็จะดีขึ้น Q on Q นะครับราคาขายที่ปรับขึ้นก็จะได้รับเต็มที่อยู่แล้วตั้งแต่ไตรมาส 3แล้วนะไตรมาส 4ก็รับต่อนะครับจะเห็นได้เลยว่าราคาขายซีเมนต์ขึ้นมาอยู่ 2,100 บาท ต่อตันแล้วนะครับถ้าเทียบกับตอนปีที่แล้วอยู่ประมาณ 2,000 บวกลบนะครับ ต่อมาก็คือปิโตรเคมีเองไม่ได้มีค่าใช้จ่ายในการเปิดโรง LSP เหมือนไตรมาส 3 ก็จะดีขึ้นจากตรงนี้แล้ว แล้วก็ NRV loss ก็คงไม่ใช่ก้อนใหญ่แบบไตรมาส 3 แล้ว เพราะว่า มันเป็นของเดิมที่เก็บไว้อยู่นะครับ สมมุติถ้าเรามองกันใน worst case ว่าเม็ดพลาสติก ราคาเหมือนปัจจุบันเลย drop อยู่ประมาณ 10 เหรียญ Q on Q 4Q to date drop ประมาณ 10 เหรียญ Q on Q ก็อาจจะมีเอฟเฟกต์แค่100กว่าล้าน ไม่ใช่เป็นพันล้านแบบนี้นะครับ
ครับ
ว่ายังไงก็ตามเนี่ยไอ้ค่าใช้จ่ายจากการเปิด LSP 300 ล้านที่หายไปยังไงมันก็กลบตรงนั้นนะครับ ก็น่าจะเห็นภาพดีขึ้นสำหรับปิโตรเคมีแต่อาจจะไม่ได้ดีขึ้นแบบหวือหวาอะไร อีกต่อมาก็คือปันผล นะฮะปันผลโตโยต้ากลับเข้ามาอีกแล้วในไตรมาสที่ 4 นะครับพันกว่าล้าน อันนี้ก็น่าจะช่วยให้Earning มันดีขึ้น อันนี้คือ outlook ไตรมาส 4 ที่เรามองว่ามันจะเป็นไปนะครับที่มีการฟื้นตัวขึ้นมานะถ้าถามว่า action เรามองยังไงนะครับ เราขอกลับมาที่ธีมของปูนใหญ่ว่าเริ่มเรามองปูนใหญ่เนี่ยเป็นคนที่ EBITDA เป็นบวกนะครับในสภาวะที่ thin margin แบบนี้สำหรับปิโตรเคมีเนี่ยโดยภาพรวมของบริษัทเนี่ยยัง EBITDA เป็นบวกอยู่เพราะได้ตัวซีเมนต์ กับตัว packaging ช่วยนะครับซึ่งไตรมาส
ครับ
3 ก็ยัง firm ภาพนั้นอยู่ ถึงแม้ EBITDA ของปิโตรเคมีจะติดลบนิดนึงอ่ะเพราะว่ามันมีผลกระทบของลองซอน แต่ว่าซีเมนต์กับ packaging ที่รวมๆกันบวก 8,000 กว่าล้านมันก็กลบอยู่ดีนะครับก็คือยังสร้าง cash flow อยู่
อืม
อันนี้ยัง on ต่อ เพราะฉะนั้นเรามองว่าปูนใหญ่ก็ยังเป็นคนที่น่าจะอยู่รอด ในช่วงที่มันเป็น thin margin แบบนี้ ไปจนถึงประมาณ 2026 ปลายปลายปี 2026 2027 ที่เริ่ม spread recovery แล้วก็เข้าสู่ recovery phase เนี่ยก็น่าจะ enjoy การฟื้นตัวของกำไรตอนนั้นณตอนนั้นนะครับก็ยังมองภาพธีมนี้อยู่ แต่ในระยะสั้นที่กำไรอาจจะไม่ได้มีจุดเด่นมาก เพราะว่ามันอยู่ที่ฐานต่ำอยู่เนี่ย ก็อาจจะเป็นถือ รอดูความคืบหน้าของการปรับโครงสร้างการผลิตทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นของจีนหรือเกาหลีใต้ก่อนได้นะเพราะตอนนี้spread มันก็ยังไม่ดีจริงๆนะครับก็ประมาณนี้สำหรับปูนใหญ่ครับพี่อาทิตย์ครับ
อืม